สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาเฮ็ดเปาะเปี๊ยะเด้อจ้ะ ถ้าเป็นภาษาโน้ตเขาก็ฮ้องวอรุ่นเนาะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็ฮ้องสปริงโรล เฮ็ดง่ายๆ มื้อนี้ มีแครอทขูด วุ้นเส้นที่แช่น้ำตัดฝอยไว้จ้ะ ตัดไว้แล้วจ้ะ นี่ก็เป็นกะหล่ำที่หั่นไว้แล้วจ้ะ ก็แล้วแต่เฮามักผักหน่อยผักหลาย หรือสิใส่ผักอย่างอื่นเข้าไปนำก็ได้จ้ะ อันนี้ก็จะมีที่ซื้อมาไปกินจ้ะ นี่เป็นแผ่นเปาะเปี๊ยะเด้อจ้ะ มีไส้นี่จ้ะ เบอร์นี่จ้ะ อันนี้ไส้นี่มันจะมี 40 แผ่น รอให้มันนิ่มแล้วค่อยมาแกะออกทีละแผ่นพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ใส่กล่องฟรีเซอร์ไว้เด้อ ใส่ตู้เย็น ใส่ฟรีเซอร์ไว้อันนี้ อันนี้ก็เป็นหมูบดเด้อ หมูบดเอามาเฮ็ดใส่กัน แล้วแต่คนมัก บางคนก็มักใส่ไก่ ไก่ ก็จะมีซอสพวกนี้แหละจ้ะ น้ำตาลนำจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นห่อเปาะเปี๊ยะเลยจ้ะ มันจะใส่เบอร์นี้ สีเขียว มันจะมี 40 แผ่น รุ่นกลางจ้ะเนี่ย อีกรุ่นนึงสีฟ้าเด้อ มันจะมีหลายกว่านี้อยู่ สีฟ้าจะน้อยกว่านี้จ้ะ แล้วก็อันใหญ่สุดก็จะมีสีชมพูด้วยจ้ะ นี่บ้านเฮามีขายอยู่บ่จ้ะ อยู่เมืองไทยนะ แบบนี้ด้วยจ้ะ ยี่ห้อนี่แซ่บ ข้อยมักเฮ็ด ห่อสปริงโรลค่ะ หรือว่าเปาะเปี๊ยะนะจ๊ะ สปริงโรลหรือวอรุ่นครับ ที่นี่ก็ อันนี้สปริงโรลโฮมบ่ มันเขียน อยู่บ้านเฮามีขายอยู่บ่จ๊ะ พี่น้อง แบบนี้เด้อ พับใส่กันนะพี่น้องเด้อ เป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้อง เห็นป่ะจ๊ะ ฉีกไว้ ไว้รอห่อ ให้เครื่องที่หนูผัดเมื่อกี้ที่ให้มันเย็นซะก่อน แล้วเขาจะมานั่งห่อมันนะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะ เวลาสิห่อเข้า ม้วนเข้าจังซี่จ้ะ ต้องใส่มือห่อพี่น้องเอ้ย หนูบ่ถนัดใส่ถุงมือนะ แล้วก็พับเข้าสิเด้อ พับเข้าจังซี่ แล้วก็มามุมนี้ปุ๊บ แล้วแต่ว่าไผมักอันใหญ่กะ อันยาวๆกะเฮ็ดคือหนูเฮ็ดเนี่ยนะจ๊ะ หนูมักยาวๆ <laughs> อย่าคิดลึกเด้อ แล้วก็ม้วน ม้วนเด้อจ้ะ ม้วน ก็เอาน้ำแตะตรงปลายมันนี่จ้ะ ปลายมันนะ ปุ๊บ ก็ได้มาแล้วเปาะเปี๊ยะ ห่อไม่ค่อยสวยหรอกจ้ะ นี่จ้ะ เต้นเต้นเต้น เสร็จแล้วพี่น้อง สิไปทอดให้เบิ่งได้เลย บ่ค่อยงาม ทอดไม่ให้ไฟแรงนะคะ ต้องรอให้ว่าแผ่นมันใกล้ นี่แรงไปเห็นไหมเนี่ย ก็จะประมาณเนี้ย ตอนทอดนี่ต้องระวังเลยเด้อพี่น้องเลย จักสิเว้าไทยเว้าลาวนั่นก็ได้ <laughs> ต้องใช้หม้อทอด ข้อยบ่มีหม้ออันแบบเขาเจ้าเฮ็ดนะจ๊ะ